ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Prime Sport นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว insole รองเท้านะครับ เป็นแบรนด์ของ SIDAS นะครับ ตัวนี้เป็น Action ทรี ดี นะครับ ตัวนี้เอ่อตัวนี้เอาไปใช้กับนักกีฬาที่ใช้เกี่ยวกับบาสนะครับวอลเลย์นะครับ แบดมินตันนะครับ ถ้าแบดมินตันเนี่ยจะเห็นนักกีฬาญี่ปุ่นใช้กัน ตัวนี้เป็นก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ นะครับ SIDAS เนี่ยเขาจะแบ่งแยกประเภทกีฬาเลยนะวิ่ง กอล์ฟวิ่ง outdoor สเก็ตบอร์ดอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาจะแยกเป็นกีฬาเลยเพราะว่าแต่ละกีฬาเนี่ยลงน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับลงไม่เหมือนกันนะครับ ใช้กับแบดมินตันเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ตัว SIDAS เนี่ยจะช่วยในเรื่องการ balance ตัวด้วยนะเนี่ยในรูปบอกนะครับเราเวลาเราเหยียบน้ำหนักลงไม่เท่ากันเนี่ยนะครับตัวเราก็จะเอียงไปเอียงมานะครับแต่ SIDAS เนี่ยเขาช่วยให้ ซ้ายขวาเนี่ย balance กันนะครับการจัดกระดูกกล้ามเนื้ออะไรก็จะดีขึ้นนะครับเนี่ย insole ช่วยได้จริงๆนะครับเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนะครับอย่างตีแบดอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาเราวิ่งเนี่ยเท้าเราเนี่ยจะรับน้ำหนัก สามจุดห้า เท่าของน้ำหนักตัวเลยนะ สมมุติว่าเราหนักห้าสิบอย่างเงี้ยเราวิ่งไปเนี่ยเท่ากับแรงเท้าเราจะรับน้ำหนักเราหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งรองเท้าดีๆ นะครับแล้วก็ insole ดีๆเนี่ยนะครับมีผลมากนะ มีผลมากนะกับ การการบาดเจ็บหัวเข่า เวลาเราเจ็บเข่าเนี่ยมันก็เจ็บไปถึงหลังนะฮะมันไม่ใช่เจ็บแค่เข่านะครับเจ็บหลังเจ็บเข่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าที่ดีนะครับกับ insole ที่ดีเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับสำหรับกีฬาประเภทนี้นะครับมันช่วยให้เราเหยียบเท้าได้เต็มขึ้นนะฮะแล้วก็ ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บตรงข้อต่อนิ้วโป้งนะครับของคนที่กระดูกเป็นลักษณะนี้นะฮะก็จะมีนะคนที่กระดูกลักษณะนี้นะครับ มันจะเวลาเราเล่นกีฬามันจะปวดอ่ะเดี๋ยวเราแกะกล่องมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ เรามาดูด้านบนก่อนนะครับด้านบนเนี่ยผิวจะไม่เรียบสักทีเดียวนะครับจะมีเว้า เว้าที่ช่วยรับอุ้งเท้าเรานะครับ อุ้งเท้าเราเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดช่องว่างนะครับมากๆเนี่ยเวลาเรากดทับน้ำหนักลงไปเนี่ยมันจะปวดนะช่องว่างเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเยอะนะครับ SIDAS ตัวนี้ก็เลยทำนูนขึ้นมาเพื่อรองรับอุ้งเท้านะครับมันจะมี insole Yonex รุ่นหนึ่งนะครับที่มากับรองเท้าเลยก็จะมีตรงเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นหกหกนะที่มีขายเฉพาะญี่ปุ่นนะครับจะมีรองรับอยู่ตรงเนี้ยแต่ตัวเนี้ยรองรับเยอะกว่านะครับตรงด้านบนเนี่ยก็จะเป็นแบบฟองน้ำนะครับเรามาดูด้านล่างดีกว่าครับด้านล่างเนี่ย พื้นผิวตรงนี้เป็น อี วี เอ นะยางที่ซับแรงได้ดีมากนะครับจุดเด่นของตัวนี้คือเจลครับเจลที่ส้นเลยนุ่มนะครับนุ่ม แล้วก็จะมีโครงพลาสติกนะโครงตัวนี้เอาไว้รับอุ้งเท้าฝ่าเท้านะครับนะฮะไม่ให้ นิ่มจนเกินไปกดทับจนเกินไปแล้วก็มีความเด้งนะครับเด้งเราจะเห็นได้ว่ารองเท้าแบดเนี่ยมันจะมีแผ่นคาร์บอนอยู่ ใต้เท้านะครับตัวนี้ช่วยเสริมเข้าไปอีกนะแล้วเว้าด้วยนะตรงเนี้ย จับดูมันจะเว้าขึ้นนูนขึ้นมาตรงนี้ มันทำให้เราเหยียบเต็มขึ้นนะฮะ ป้องกันอาการบาดเจ็บได้ดีมากนะ ความสูงของมันเนี่ยรู้สึกว่าจะ ข้างหน้าเท้าเนี่ยสูงประมาณ ถ้าไซส์ M นะ สามจุดห้า นะครับ ข้างหลัง หกจุดห้า นะครับ ตัว insole เขาจะปรับ shape ตามเท้าเลยนะ ใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ย ตัวพวกยางพวกเนี้ยเขาจะปรับตาม shape ร่องเท้าอะไรเรา ตามเท้าเราเลยนะ ซึ่งมันอาจจะบอกได้ว่าเป็นเฉพาะ เท้าคนเลยก็ได้นะ ตัวตัดเนี่ยก็จะมีเลขบอกเลยว่าตรงเนี้ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้ตัดตามนี้ไม่ต้องไปทาบละนะครับ บางบางยี่ห้อเนี่ยต้องต้องทาบตัวเก่าแล้วก็ตัด อันเนี้ยคือวัดมาเป๊ะละครับ ตัดตามนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวตัดยังไงใส่ยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมก็จากที่เรารีวิวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนใช้เลยนะฮะเป็น SIDAS Action ทรี ดี นะครับนี่เดี๋ยวมาใส่กับ Yonex หกห้า แซด สาม นะครับ เป็นตัว S เดี๋ยวเราก็จะมา ใช้กันนะครับ ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็จะ ข้างหลังก็จะมีนะฮะห้ามิลห้ามิลห้ามิลนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ไซส์ M นี่เริ่มจาก ยี่สิบห้า เซนจนถึง ยี่สิบหก ครึ่งนะครับนะฮะนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มาเปลี่ยนกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาสู่ขั้นตอนการตัดนะครับ อันนี้คู่นี้ ยี่สิบห้า เซนนะ ผมก็จะตัด ตรง ในสุดเลยนะครับ ในสุดเลย จะตัดตามนี้นะฮะ จะตัดโค้งไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี่นะครับ เราจะเห็นเทียบกับอันเก่านี่ เยินมาก <laughs> เยินมากนะครับนี่พอตัดปุ๊บมันก็จะพอดีกันเลย พอดีเป๊ะ อันนี้มันจะมีเขาเรียกว่านูนรับอุ้งเท้าด้วยนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเจลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะ รองรับ อุ้งเท้าเรานะครับ ไม่ให้รับน้ำหนักจนเกินไป ถ้าเกิดมันโค้งเนี่ย อุ้งเท้าเราโค้งเนี่ย มันไม่มีรับน้ำหนักมันจะเมื่อยเท้าแล้วก็ปวดเท้ามากเลยนะเราจะได้ insole พอดีนะครับ นี่นะฮะ เรียบร้อยครับ ก็ เดี๋ยว ไปทดลองใส่กันนะครับ วันนี้เราก็มาลองใส่กันเลยนะครับ